ฮัลโหลพานักร้องอีกคนนึงไปร้องส่วนตัวเลยเหรอโอ้โหดเกิน โหกลับมาถึงไม่เจอแล้วโหพานักร้องไปร้องส่วนตัวเฉย
เฮียดาบสัตว์
อีกคนผู้หญิงเขาก็เป็นนักร้องเหรอพี่
เออน่าใช่นะ ไม่แน่ใจว่ะ ลองถามเขาดูดิ เฮ้ย ไปส่งเขาดิน้อง เหมือนเองเหมือนเองไปส่งประจำอะ
ไปส่งใครครับ ไม่มีครับไม่เคยทำครับ
อ๋อโอเค ไปส่งน้องดิน้อง เดี๋ยวกูไปก็ได้ เจอกันนะครับผม ราตรีสวัสดิ์ อืม ไม่บอกลาก็ยังไงอยู่ เดี๋ยวจะเป็นคนไม่มีมารยาทอย่างที่เขาบอก